แขนงใหญ่จริงๆเลยที่น่าจะลงทุนในเรื่องนี้นะครับ fabrication กับ
ครับ
packaging
ครับ
โดยใช้ผงพวกวัสดุเนี่ยเข้ามา
อืม
เกี่ยวข้อง
ครับ เชิญครับมีอีกไหมครับ ถ้าอย่างนั้นจะขออนุญาตให้ท่านวิทยากรทั้งสองท่านมีอะไรสรุปตอนท้ายสั้นๆสัก 1-2 นาทีฝากให้กับท่านที่จะมามีไหมครับอาจารย์ไม่มีนะครับไม่มีนะครับงั้นก็ในโอกาสนี้ในนามของสถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็ต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านบนเวทีขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมในงานสัมมนาในวันนี้นะครับก็หวังว่าสิ่งที่ท่านวิทยากรทุกท่านได้แชร์ประสบการณ์ความคิดไอเดียไปนั้นจะเป็นประโยชน์และไปจุดประกายให้เกิดการคิดและทำงานวิจัยต่อยอดเพื่อพัฒนาองค์กรพัฒนาสังคมและประเทศของเราต่อไปในอนาคตนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านอีกครั้งครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับและในโอกาสนี้นะครับทางสถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับโดยรองศาสตราจารย์ดร.อุรุยา วีสกุลก็จะได้มอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรทั้งสองท่านรวมทั้ง มอบให้กับท่านผู้ดำเนินรายการด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านผู้เข้าร่วมฟังการเสวนาในวันนี้นะครับเรียนว่าเมื่อตอนที่ท่านได้เข้ามารับแฟ้มเอกสารนะครับเราจะมีแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจการจัดเสวนาครั้งนี้นะครับก็รบกวนทุกท่านได้กรุณากรอกแบบสอบถามแล้วก็มอบกลับคืนให้กับเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อที่ทางสถาบันจะได้นำไปปรับปรุงการเสวนาวิชาการในครั้งต่อๆไปนอกจากนี้ครับทางสถาบันวิจัยยังขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับขึ้นไปรับประทานอาหารและของว่างรวมทั้งเครื่องดื่มที่บริเวณ Water Club ชั้น 10 นะครับเราได้จัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มต่างๆรวมทั้งมีดนตรีไว้บริการทุกท่านพร้อมแล้วนะครับมีเจ้าหน้าที่พร้อมจะพาทุกท่านไปที่ลิฟต์ที่หน้าห้องซึ่งจะพาขึ้นไปที่ Water Club ที่ชั้น 10 ด้วยนะครับเราจัดเตรียมเอาไว้ปริมาณมากทีเดียวนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านได้โปรดไปรับบริการกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับที่สนใจเข้าร่วมรับฟังการเสวนา Thailand Research Agenda towards ASEAN Era จากทางสถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีครับ